สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ EconoDaily วันนี้วันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม 2025 ค่ะ สัปดาห์นี้ข้อมูลที่เราได้มานี่ดูหลากหลายมากเลยนะคะ มีทั้งเรื่องนโยบายการเงิน ตลาดหุ้น ภาพรวมเศรษฐกิจ ดูเหมือนจะเป็นสัปดาห์ที่ต้องจับตาเป็นใกล้ชิดเลย ภารกิจเราวันนี้ก็คือกลั่นกรองข้อมูลพวกนี้ค่ะ หาประเด็นสำคัญว่า เอ๊ะ ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลย ประเด็นร้อนสุดคงหนีไม่พ้นเรื่องธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed ใช่ไหมคะ ข้อมูลหลายชิ้นบอกตรงกันว่าตึงเครียดน่าดู คือมันมีสัญญาณที่แบบ ขัดกันชัดเจนเลย ด้านหนึ่งก็เหมือน Fed ยังอาจจะขึ้นดอกเบี้ยได้อยู่นะ ถ้าเงินเฟ้อยังไม่ลง
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีแรงกดดันจากทำเนียบขาว แล้วก็จากตลาดด้วยที่อยากให้ลดดอกเบี้ยลงมาแล้วนะครับ คือข้อมูลชี้เลยว่าจะมีการถกเถียงกันหนักมากใน Fed เอง
อ๋อ ค่ะ
ว่าจะเอาทางไหนดี ซึ่งตรงนี้มันสร้างความไม่แน่นอนเยอะเลยครับ
น่าคิดนะคะ เพราะว่าแหล่งข่าวส่วนใหญ่กลับมองว่า Fed อาจจะเลือกทาง safe safe คือ คงดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมไปก่อน สวนทางกับแรงกดดันทั้งสองฝั่งเลย
ใช่ครับ
แบบนี้ความเสี่ยงเรื่องการสื่อสารจะพลาดมีสูงไหมคะ
ประเด็นเรื่องการสื่อสารนี่สำคัญมากครับ เพราะไม่ว่าผลจะออกมายังไง ตลาดก็พร้อมจะตีความไปต่างๆ นานาได้อยู่แล้ว ผลกระทบที่ชัดๆ เลยก็คือต่อนักลงทุนในตลาดพันธบัตรที่กำลังรอผลประชุม Fed กันแบบใกล้ชิดเลย และก็ต้องดูตัวเลขจ้างงานที่ออกด้วย รวมถึงการออกพันธบัตรล็อตใหม่ๆ ทั้งหมดนี้จะกระทบอัตราดอกเบี้ยโดยตรงเลยครับ
ความไม่แน่นอนเรื่องดอกเบี้ยนี่เองที่ทำให้สัปดาห์นี้ถูกเรียกว่าเป็นช่วงเวลาตัดสินของตลาดเลยนะคะ เพราะไม่ได้มีแค่เรื่องเฟดอย่างเดียว
ใช่ครับ
ยังมีเรื่องผลประกอบการบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ ไหนจะเรื่องกำแพงภาษีอีก
การที่ปัจจัยใหญ่ ๆ แบบนี้มันมาบรรจบกันในสัปดาห์เดียวพอดีนี่แหละครับ ที่เพิ่มความเสี่ยงให้ตลาดผันผวนแรงได้ โดยเฉพาะถ้ามีอะไรออกมาไม่เป็นไปตามที่คาด แม้เราจะเห็นตลาดหุ้นทำจุดสูงสุดใหม่ๆ ดูคึกคักดี แต่ก็มีข้อมูลที่ชี้เรื่องน่ากังวลซ่อนอยู่นะครับ คือเรื่องหนี้ผู้บริโภคที่สูงขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อค่ะหนี้ครัวเรือนใช่ไหมคะ
ครับ ถ้าเกิดปัญหาผิดนัดชำระหนี้กันมากขึ้น อันนี้ก็อาจจะกลายเป็นตัวฉุดเศรษฐกิจได้เหมือนกัน
ผลประกอบการที่ต้องจับตาก็มี Amazon Apple Tesla เลยใช่ไหมคะ ตลาดก็คงรอดูว่าประกาศออกมาแล้วจะเป็นยังไงต่อ
ใช่ครับ กลุ่มนี้มีน้ำหนักกับตลาดเยอะ
แล้วก็มีเรื่องข้อตกลงการค้าสหรัฐ EU ที่เห็นว่ากำลังเร่งเจรจากันนาทีสุดท้ายอยู่ ถ้าเลี่ยงกำแพงภาษีได้ก็คงดีนะคะ
น่าจะช่วยลดความกังวลไปได้เปลาะหนึ่งครับ
ทีนี้นอกจากเรื่องเฟดกับตลาดหุ้นแล้ว ถ้ามองภาพใหญ่เศรษฐกิจมหภาค ยังมีข้อมูลอะไรอีกบ้างคะที่ต้องให้ความสำคัญสัปดาห์นี้
ก็มีตัวเลขสำคัญสำคัญครับ ทั้งตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุด ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร แล้วก็พวกดัชนีภาคการผลิตหรือ PMI ข้อมูลพวกนี้ก็จะช่วยให้เห็นภาพรวมสุขภาพเศรษฐกิจได้ชัดขึ้น แล้วก็แน่นอนครับ มีผลต่อการตัดสินใจของเฟดในครั้งต่อๆไปด้วย
ค่ะ
พอเราเห็นภาพใหญ่แล้วเนี่ยลองเจาะดูรายละเอียดเล็ก ๆ ที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เรามี ก็มีประเด็นเฉพาะทางเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น มีการเปรียบเทียบหุ้น Quantum Computing IonQ กับ Rigetti ซึ่งก็น่าสนใจตรงที่ 2 บริษัทนี้ใช้เทคโนโลยีคนละแนวทางกันเลย
อ๋อเหรอคะ
ครับ ก็เลยมีคำถามว่าแนวทางไหนจะไปได้ไกลกว่า ในเชิงพาณิชย์ หรือการคาดการณ์ที่แบบว่า ค่อนข้างแรงนิดหนึ่งว่าอาจจะมีหุ้น AI อีกตัวที่มูลค่าบริษัทอาจจะแตะ 2 ล้านล้านดอลลาร์ได้ภายในสิ้นปีนี้
โห2 ล้านล้านเลยเหรอคะ
ครับ ก็เป็นการคาดการณ์ที่น่าติดตาม
แล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งที่ดิฉันว่าน่าสนใจคือการเลิกจ้างพนักงานเยอะมากที่ TCS ในอินเดียตั้ง 12,000 คนเนี่ย อันนี้อาจจะสะท้อนภาพการชะลอตัวในฝั่ง IT หรือเปล่าคะ
ก็เป็นไปได้ครับ อาจจะเป็นสัญญาณของการปรับตัว หรือการชะลอตัวในอุตสาหกรรมนี้ก็ได้ ต้องติดตามดูผลกระทบต่อไป
สรุปแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ดูเหมือนว่าเรากำลังอยู่ในช่วงที่ความไม่แน่นอนมันสูงจริง ๆ นะคะ มีทั้งปัจจัยบวก ปัจจัยลบ ปัจจัยที่ยังไม่ชัดเจน ตีกันไปหมดเลย
ถ้าเราลองเชื่อมโยงทุกประเด็นเข้าด้วยกันนะครับ จะเห็นภาพชัดขึ้นว่าการตัดสินใจนโยบายการเงินที่ยังคลุมเครือ ผลประกอบการบริษัทโดยเฉพาะกลุ่มเทค แล้วก็ประเด็นการค้าระหว่างประเทศที่ยังไม่นิ่งเนี่ย มันกำลังสร้างแรงดึงแรงผลักที่สวนทางกันอย่างชัดเจนในระบบเศรษฐกิจและตลาดการเงิน คือเป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนมากจริง ๆ ครับ ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยว่าสมดุลมันจะไปทางไหน ซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องคิดกันต่อเหมือนกันนะครับ คือ ความผันผวน ความไม่แน่นอนที่เราเห็นเห็นกันอยู่นี้ มันเป็นแค่สัญญาณของการปรับฐานตามปกติที่จำเป็นหรือเปล่า หรือมันกำลังส่งสัญญาณเตือนถึงภาวะขาลงที่อาจจะรุนแรงกว่าที่เราคิด หรือจริง ๆ แล้วนี่อาจจะเป็นสภาวะปกติแบบใหม่ของเศรษฐกิจโลกที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตลาดและเราทุกคนก็แค่ต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวอยู่กับมันต่อไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ